สายบุญต้องฟังเรามาฉะเชิงเทราเทรนด์ใหม่ ทัวร์บุญทางน้ำชุ่มฉ่ำ3อำเภอ 5 วัด 1 อุทยานวันเดียวเที่ยวครบ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมดีๆ จาริกเส้นทางบุญ พาล่องเรือไปวัดต่างๆ ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง จุดแรกที่ไปคือวัดปากน้ำโจ้โล วัดสีทองเหลืองอาราม อยู่อำเภอบางคล้า วัดนี้มีความผูกพันกับพระเจ้าตากสิน ก่อนมุ่งไปจันทบุรี ท่านแวะที่นี่ก่อน จุดที่ 2 วัดพุทธพรหมยาน อยู่ที่อำเภอคลองเขื่อน วัดนี้เน้นสีขาวทั้งวัด มีเรือโบราณตำนานของสายน้ำ ประดับวิหารด้วยกระจกสีเงินวิบวับแวววาว จุดที่ 3 อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อน สูง 39 เมตร ปางยืน ทำด้วยสำริด ใครมาไหว้จะสำเร็จสมปรารถนา จุดที่ 4 วัดสมานรัตนาราม อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา เราภูมิใจนำเสนอ พระพิฆเนศสีชมพู ปางนอนเสวยสุข สูง 16 เมตร ยาว 24 เมตร ความสุขเป็นเหตุสังเกตได้ จึงไม่ต้องแปลกใจใครมาไหว้ จะมีแต่สุขทุกข์ไม่มีจ้า จุดที่ 5 วัดสาวชะโงก สักการะหลวงพ่อเหลือ อดีตเจ้าอาวาสนักพัฒนา ตำนานปลัดขิกอันลือเลื่อง และจุดสุดท้าย วัดโพบางคล้า ชมความงามวิหารเก่าสถาปัตยกรรมปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างโดยพระเจ้าตากสิน ภายในมีพระนอนและฝาผนังปูนของเก่า อายุกว่า 200 ปีทีเดียวค่ะ เอ๊ะ แล้วนี่มันเสียงอะไรกัน อ๋อ ที่นี่เป็นที่อยู่ของค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่มาก อยู่คู่วัดโพบางคล้ามาอย่างยาวนานค่ะ ทั้งหมดนี้เราล่องเรือแม่น้ำบางปะกง เพื่อขึ้นลงตามท่าต่างๆของแต่ละสถานที่ได้อย่างสะดวกสบาย รถไม่ติดให้หงุดหงิดหัวใจ อยากมาเที่ยวแล้วใช่ไหมล่ะ แนะนำติดต่อได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราหมายเลขโทรศัพท์ 038535981 น้องมะม่วงรายงานจ้ะ